ช่วงนี้จริงๆทุกคนก็จะต้องพักผ่อนกันในช่วงคริสต์มาสนะคะคุณเทพชัยแต่ว่ามีท่านหนึ่งที่คงจะยัง
ครับ
<laughs> วางแผนอยู่นะคะในช่วงคริสต์มาสว่าจะทำยังไงดีด้วยเป้าหมายก็คือพลิกผลการเลือกตั้งก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
ใช่ใช่ ครับความจริงคริสต์มาสเป็นช่วงที่ผู้นำประเทศในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คงใช้พักผ่อนกับครอบครัวคนสนิทใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
ตามกระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์กับคนรอบข้างเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ของคริสต์มาสในการวางแผน <laughs> ที่จะทำอะไรก็ได้ที่จะพลิกผลการเลือกตั้งนะครับซึ่งทรัมป์ก็ยังไม่ยอมรับนะครับว่าตัวเองแพ้การเลือกตั้งเนี่ย ตอนนี้เป้าหมายก็พุ่งไปที่วันที่ 6 มกราคม
ค่ะ
นะครับหลังปีใหม่นะครับ ในระหว่างการประชุมร่วมของสภาคองเกรสเนี่ยซึ่งจะเป็นสมรภูมิอีกอันหนึ่งทางด้านการเมืองของทรัมป์แล้วเพราะทรัมป์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนั้นเนี่ยคงจะมีอะไรบางอย่างที่สามารถผลักดันให้เกิดขึ้นได้แล้วก็ทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นเกี่ยวกับความชอบธรรมของผลการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะไม่ได้คาดหวังถึงขนาดที่จะพลิกผลการเลือกตั้งนะแต่อย่างน้อยเนี่ยการประชุมร่วมของสภาคองเกรสในวันนั้นเนี่ยทรัมป์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากที่ฟังความเห็นของคนรอบข้างทั้งหลายแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเวทีที่ทรัมป์ กับดูไม่ใช่ตัวทรัมป์เองนะคนที่เป็นสมาชิก ของสภาคองเกรสของพรรครีพับลิกันเนี่ยสามารถส่งเสียงทำให้คนอเมริกันเนี่ยเชื่อเหมือนทรัมป์ก็ได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีการโกงกันจริงๆ
ค่ะก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายกับความพยายามของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และตอนนี้คนที่ดูเหมือนจะถูกกดดันอย่างมากก็คือคู่หูเขาก็คือรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์มีรายงานว่าไปคุยกันอยู่เป็นนานกว่าชั่วโมงทีเดียวนะคะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยบอกว่าคุณก็จะต้องช่วยผมเพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นประธานในการประชุมร่วม2สภาแล้วก็หาทางมาเถอะทำอะไรก็ได้ที่บรรดาสมาชิกสภาคองเกรสจะไม่ลงสัตยาบันเพื่อรับรองให้โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็เปรยๆว่าที่ผ่านมาไมค์เพนซ์ทำน้อยเกินไปเพื่อที่จะช่วยเขาให้พลิกผลการนับคะแนนเลือกตั้งนะคะ
คือตั้งแต่เลือกตั้งจบมาเนี่ยใครก็ตามที่เป็นคนสนิทของทรัมป์เป็นพรรคพวกทรัมป์แล้วอยู่เฉยๆไม่ออกมาปกป้องทรัมป์นะไม่พูดภาษาเดียวกับทรัมป์คือพูดง่ายๆคือไม่กล่าวหาว่าการเลือกตั้งนี้มีการโกงเนี่ยทรัมป์ก็จะมองด้วยสายตาที่ไม่พอใจ ก็ถึงขั้นอาจจะขีดเส้นให้เป็นศัตรูด้วยซ้ำไปนะครับไมค์เพนซ์ที่ผ่านมาความจริงก็ทำพอสมควรนะ ออกปกป้องทรัมป์แต่ว่าในฐานะที่ทรัมป์ต้องเป็นประธานในการประชุมร่วมวันที่ 6 มกราคมของสภาคองเกรสเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์ก็คาดหวังอย่างสูงเลยว่าไมค์เพนซ์ต้องทำอะไรบางอย่างล่ะที่ทำให้การประชุมในวันนั้นมันต้องออกมาแล้วทำให้ทรัมป์ดูดีนะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับการลงคะแนนของคณะเลือกตั้งใช่ไหมครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย ก็ลงคะแนนเสียงให้กับ โจไบเดนว่าเป็นผู้ชนะแล้วในรัฐที่คะแนนเสียงชัดเจนเด็ดขาดหมดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว หน้าที่ของไมค์เพนซ์ในฐานะเป็นประธานการประชุมร่วมเนี่ย ก็ทางปฏิบัติหรือว่าทางกฎหมายแล้วไม่ได้มีอำนาจอะไรมากมายนะ ไมค์เพนซ์ก็พยายามอธิบายกับโดนัลด์ทรัมป์ว่าผมก็เป็นเพียงแค่พิธีการนะผมเป็นแค่ตำแหน่งตามตำแหน่งผมไปสั่งคนไม่ได้นะ
ค่ะ
ไปสั่งพวกสสสวทั้งหลายว่าให้ยกมือไม่ยอมรับผลการนับคะแนนของคณะเลือกตั้งเนี่ย ไมค์เพนซ์ก็ไม่อยู่ฐานะที่ทำได้มันขึ้นอยู่กับบรรดาสมาชิกของสภาคองเกรสในการตัดสินใจในวันนั้น
ค่ะก็มีการ วิเคราะห์กันนะคะว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าก่อนหน้าที่จะประชุมกับไมค์เพนซ์ก็เป็นแบบหนึ่งแต่มีรายงานว่าหลังจากประชุมกับไมค์เพนซ์ไม่นานเนี่ยทรัมป์ก็ไปรีทวิตข้อความนี้จากผู้สมัครของเขาคนหนึ่งซึ่งในข้อความเนี่ยก็ระบุว่าไมค์เพนซ์จะต้องเดินหน้าทำอะไรให้มากกว่านี้เพื่อที่จะช่วยโดนัลด์ทรัมป์ในการประชุมร่วมสองสภาในวันที่ 6 มกราคมก็คือหาทางทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญปกป้องประเทศจากศัตรูก็คือ จีนและก็รัสเซียนะคะรวมถึงจะต้องดำเนิน มาตรการอะไรหลายๆอย่างเพื่อช่วยโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นการรีทวิตซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ทวิตข้อความนั้นด้วยตัวเองนะคะเป็นการรีทวิตจากผู้สนับสนุนคนหนึ่งขณะที่ไมค์เพนซ์อย่างที่คุณเทพชัยบอกว่าเขาเองก็พยายามยืนยันว่าเขาก็เดินหน้าทำอย่างเต็มที่แล้วในช่วงของการไปคุยกับสมาชิกพรรครุ่นหนุ่มสาวที่มีแนวทางเป็นแบบพรรครีพับลิกันเนี่ยเขาก็ไปยืนยันว่าหน้าที่ของเขาจะต้องสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะให้การนับคะแนนทุกเสียง ตามกฎหมายเนี่ยเกิดขึ้นให้ได้ค่ะ
And as our election contest continues, I'll make you a promise. We're going to keep fighting until every legal vote is counted. We're going to keep fighting until every illegal vote is thrown out. We're going to win Georgia. We're going to save America, and we'll never stop fighting to make America great again. You watch.
ความจริงสิ่งที่ไมค์เพนซ์พูดทั้งน้ำเสียงด้วยก็ดุดันพอสมควรนะก็ชัดเจนว่ายังยืนเคียงข้างทรัมป์อยู่เนี่ยแต่ทรัมป์มองว่าแค่พูดแค่นี้ไม่พอจะต้องทำอะไรมากกว่านี้โดยคาดหวังว่าวันที่
ค่ะ
6 มกราคมเนี่ย ไมค์เพนซ์ต้องทำอะไรบางอย่างที่ทำให้มันมีการพลิกผลการนับคะแนนได้เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 มกราคมก็คือสมาชิกของสภาคองเกรสนะครับทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาก็ต้องประชุมร่วมกันเพื่อรับรองผลการเลือกตั้งที่คณะเลือกตั้งเนี่ยลงคะแนนให้หมดแล้วทั้งหมด นะครับซึ่งก็ชัดเจนว่าโจไบเดนชนะการเลือกตั้งครั้งนี้แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นที่ทรัมป์อยากเห็นมากก็คือจะต้องมีสมาชิกของสภาคองเกรสโดยเฉพาะที่มาจากพรรครีพับลิกันเนี่ยต้องยกมือไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งแล้วก็ให้มีการโต้เถียงกันนะครับนี่คือเป้าหมายสำคัญก็คือให้มีการโต้เถียงกันแล้วก็ลากข้ามวันข้ามคืนไปเลยนะครับให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ๆเลยนะครับจนกระทั่งเป็นเรื่องที่คนอเมริกันทั้งประเทศต้องรับรู้ต้องมีส่วนร่วมทางด้านความรู้สึกด้วยนะครับแล้วตอนนี้คนที่มีบทบาทสำคัญมากในการที่จะออกไปเคลื่อนไหว
ค่ะ
ระดมปลุกระดมให้สมาชิกของสภาคองเกรสเนี่ยมายืนเคียงข้างทรัมป์เนี่ยก็คือสสจากรัฐอลาบามานะครับที่ชื่อโมบรูคส์ซึ่งเขาประกาศเลยว่าตอนนี้ได้รายชื่อของสสและสวของพรรครีพับลิกันหลายคนเลยที่พร้อมจะมาเป็นหัวหอกในการที่จะอภิปรายในวันนั้นนะครับโดยตั้งเป้าไปที่ ตั้งคำถามแล้วก็นำไปสู่การพลิกคะแนนอย่างน้อยใน6รัฐ ที่ทรัมป์เชื่อว่าชนะเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา แต่ว่าการนับคะแนนเนี่ยทรัมป์ก็กล่าวหาตลอดว่ามีการโกงกันไงก็เลยทำให้ทรัมป์แพ้ใน6รัฐที่ว่านี้แล้ว6รัฐที่ว่านี้ถ้ามันมีการพลิกคะแนนได้นะครับทรัมป์ก็เชื่อว่าเขาชนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ค่ะก็เป็นรัฐสมรภูมิที่เป็นความหวังของโดนัลด์ทรัมป์นะคะและในช่วงเวลานี้ก็พยายามที่จะทวงบุญคุณจากสสในพรรคริพับลิกันโดยเฉพาะจากมิชแมคคอนเนลนะคะโดนัลด์ทรัมป์ก็เพิ่งจะทวิตออกมาแล้วบอกว่าสวเหล่านี้มีที่นั่งอยู่ต่อในสภาไปได้ก็เพราะว่าตัวเขาเนี่ยให้การสนับสนุนหนึ่งในคนที่เขาเอ่ยชื่อขึ้นมาก็คือมิชแมคคอนเนลตอนนี้กำลังเป็นคดีเพราะว่า แมคคอนเนลเนี่ยเป็นสสที่นำสสพรรคสวพรรคริพับลิกันแสดงความยินดีกับโจไบเดนนะคะหลังจากที่คณะผู้แทนลงมติว่าโจไบเดนก็คือประธานาธิบดีคนที่
ใช่ครับ
46 แล้วก็คงจะสร้างความโกรธแค้นให้กับโดนัลด์ทรัมป์ไม่น้อย ดิฉันเชื่อว่าขณะนี้ภายในพรรคริพับลิกันก็คงจะถกเถียงล็อบบี้กันภายในอย่างหนักทีเดียวนะคะว่าวันที่
ใช่
6 มกราคมจะทำให้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
ครับ มิชแมคคอนเนลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบรรดานักการเมืองอาวุโสหลายคนในพรรครีพับลิกันที่มีเหตุมีผลนะ แล้วก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอ้อนวอนไม่ว่าทางตรงทางอ้อมเนี่ยให้ทรัมป์ยอมรับผลการเลือกตั้ง แล้วก็ไม่เห็นด้วยครับกับแนวทางของ ไมค์เพนซ์และของ โดนัลด์ทรัมป์ที่จะไปปลุกระดมให้สวสสของพรรครีพับลิกันเนี่ยโวยวายในวันการประชุมวันที่6มกราคม
ค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยอภิปรายไม่จบเนี่ยมันต้องลงคะแนนโหวตนะว่ายอมรับผลการเลือกตั้งหรือไม่นะครับแล้วแน่นอนมิชแมคคอนเนลกับคนที่เป็นบรรดานักการเมืองอาวุโสของพรรครีพับลิกันก็ไม่อยากที่จะไปมีความรู้สึกว่าไปสร้างบรรยากาศการเผชิญหน้าด้วยการโหวตสวนทางกับ สมาชิกของพรรครีพับลิกันทั้งหลายที่ต้องการจะช่วยทรัมป์ไง ซึ่งก็หมายความว่าพรรครีพับลิกันในสภาวันนั้นก็จะแตกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายที่เอากับทรัมป์กับฝ่ายที่ไม่เอากับทรัมป์
ค่ะก็น่าจะเห็นศึกที่น่าจะยืดเยื้ออย่างมากนะคะและช่วงนี้โดนัลด์ทรัมป์เองก็คงจะโกรธแค้นหลายๆฝ่าย ไปทวิตข้อความต่อว่าทวิตเตอร์อย่างหนักด้วยนะคะคุณเทพชัย
ครับ
บอกว่า ทวิตเตอร์เนี่ยก็ชอบมาขึ้นข้อความเตือนว่าข้อความของเขาเนี่ยเป็นข้อความเท็จและจะต้องตรวจสอบซึ่งยิ่งแสดงให้เห็นว่าไอ้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอย่าง
ใช่
Twitter เนี่ยอันตรายมากขนาดไหนที่ไปปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีเป็นอันตรายอย่างมากต่อประเทศของเราแล้วสภาคองเกรสเนี่ยรู้ไหมว่า การทำแบบนี้เท่ากับจุดเริ่มต้นของพรรคคอมมิวนิสต์ก็คือพยายามที่จะไปโยงใยการทำงานของโซเชียลมีเดียกับพรรคคอมมิวนิสต์ว่าประเทศกำลัง เข้าสู่ยุคคอมมิวนิสต์ด้วยนะคะ
คือในช่วงที่ผ่านมาหลังการเลือกตั้งเนี่ยเกือบทุกข้อความที่ทรัมป์ทวีตหรือว่าโพสต์ใน Facebook เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการกล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้งนะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ก็จะมีข้อความเตือนว่า
ค่ะ
ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนก็พูดง่ายว่าอย่าไปเชื่อสิ่ง
ค่ะ
ที่ผู้นำสหรัฐเขียนหรือว่าโพสต์ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ทรัมป์ก็เสียหน้ามากไง
ใช่ค่ะ
เป็นถึงผู้นำประเทศแต่ว่าถูก fact check เนี่ยก็แสดงว่าสิ่งที่พูดไม่น่าเชื่อถือนะครับทรัมป์บอกว่าการที่ Twitter ทำแบบเนี้ยในที่ทรัมป์ก็โวยวายล่าสุดผ่านทาง Twitter เนี่ย เท่ากับเป็นการปิดกั้นความจริง นะครับ ปิดกั้นเสรีภาพการแสดงออกเลยนะ
ค่ะ
ก็สามารถคนอย่างเขาไม่สามารถแสดงออกหรือพูดความจริงได้เนี่ยโดน Twitter โดน Facebook ปิดกั้นอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่านี่เป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของคนที่เป็นคนอเมริกันอย่างเขาเลยล่ะ
ค่ะ นี่ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่ทรัมป์ออกมาตอบโต้ Twitter ตรงๆนะคะแต่ตอนหลังปฏิเสธไม่ได้ว่าเกือบทุกข้อความของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะถูกขึ้นคำเตือนว่าต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่อีกด้านหนึ่งทรัมป์ก็ออกมาส่งข้อความเป็นสารเพื่อที่จะฉลองวันคริสต์มาสให้กับคนอเมริกันนะคะพูดหลายๆเรื่องหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ค่ะคุณเทพชัยและคุณหมอที่สามารถผลิตวัคซีนได้สำเร็จค่ะ
We are delivering millions of doses of a safe and effective vaccine that will soon end this terrible pandemic and save millions and millions of lives. We're grateful for all of the scientists, researchers, manufacturing workers, and service members who have worked tirelessly to make this breakthrough possible. It is truly a Christmas miracle.
สื่อมวลชนของสหรัฐก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหลังจากส่งสาร แสดงความยินดีนะครับส่งสารอวยพรคนอเมริกันในโอกาสวันคริสต์มาสแล้วนะครับไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วยข้อความทวิต ที่ถล่ม ที่เป็นคนที่ทรัมป์มองว่าไม่ช่วยเขาในพรรครีพับลิกันอย่างเต็มที่เลยนะครับก็แสดงว่าในวันเดียวกันเนี่ยทรัมป์ก็จะมีอารมณ์อยู่ 2-3 อารมณ์ ที่ปะทุขึ้นมา
ค่ะ
ในเวลาที่ไล่เลี่ยกันก็คืออารมณ์หนึ่งก็อาจจะถือว่าเป็นโอกาสดีวันคริสต์มาสนะครับอวยพรให้คนอเมริกันแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ยังหมกมุ่นกับเรื่องของผลการเลือกตั้งและความพยายามที่จะพลิกการนับคะแนนให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น จากนี้ไปหลายคนก็กลัวนะว่าทรัมป์เนี่ยถ้าเกิดมุทะลุขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างที่คนคาดไม่ถึงก็ได้นะ
ค่ะเพราะว่าสื่อของสหรัฐเองก็รายงานคล้ายๆกันว่าดูเหมือนในช่วงเวลานี้ทรัมป์จะหมกมุ่นอยู่กับความคิดนี้ที่ว่าจะต้องพลิกผลการเลือกตั้งให้ได้พยายามให้เกิดการนับคะแนนใหม่ในรัฐสมรภูมิซึ่งดูเหมือนจะเป็นความหวังสุดท้ายนะคะที่จะพลิกกลับมาเพื่อที่จะบอกว่าเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้แต่อย่างสารเมื่อสักครู่นี้ที่คัดมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก็คือยกย่อง นักวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งปกติแล้วทรัมป์นี่ก็จะบอกว่าอย่าไปเชื่อนักวิทยาศาสตร์
ครับ
อย่าไปเชื่อหมอ แต่ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับคำพูดของตัวเองด้วยนะคะ
ครับ